อาจารย์คะการเมืองเนี่ยมีผลยังไงต่อตลาดหุ้นบ้างคะ
ครับ
และถ้าสมมติว่าเกิดวิกฤตการณ์การเมืองเนี่ยนักลงทุนจะรับมือยังไงไม่ให้เสียหายคะ
อืม ครับการเมืองเนี่ยน้องประตูมีผลแล้วก็มีอิทธิพลต่อการลงทุนในตลาดหุ้นสูงมากนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
โดยที่ว่าเวลาที่ทางบริษัทจัดอันดับเครดิตต่างประเทศเนี่ยนะฮะที่เราคุ้นชื่อกันดีอย่าง
ค่ะ
เอส แอนด์ พี Moody's เนี่ย เวลาเขาจัดอันดับเครดิตเรตติ้งให้ประเทศไหนเนี่ยการเมืองมาก่อน
อืม
กองทุนต่างประเทศสถาบันต่างประเทศเวลาจะมาลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราเขาดูบรรยากาศในเรื่องของการเมืองก่อนนะครับ การเมืองเนี่ยหลักใหญ่ใจความเนี่ยเขาจะดูในเรื่องของความต่อเนื่องความมีเสถียรภาพสามารถทำนายพยากรณ์ได้เป็นต้นว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยจะอยู่ครบหรือไม่ครบเทอมถ้าอยู่ครบเทอมแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อในสมัยหน้าไหม
ค่ะ อืม
หรือใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนะครับแล้วก็ทีมงานเศรษฐกิจรัฐมนตรีคลังจะเป็นใครแนวนโยบายจะเป็นยังไงจะมีความต่อเนื่องไหมถ้าแบบนี้ถือว่ามีแต้มต่อ
อืม
ก็มักจะทำให้ตลาดหุ้นขึ้นแต่ในทางตรงข้ามกันเนี่ยถ้าผันผวนมากๆไร้เสถียรภาพมากๆเอาอย่างตลาด การเมืองของบ้านเราในระยะ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาโอ้เต็มไปด้วยการประท้วงปฏิวัติรัฐประหารมีความวุ่นวายขายปลาช่อนเกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงในการเมืองหรือว่า
ค่ะ อืม ใช่
political risk นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ทางการเมืองเนี่ยนะครับถ้าหากมีความมีเสถียรภาพนะฮะแล้วก็
ค่ะ
มีลักษณะที่ต่อเนื่องสามารถทำนายพยากรณ์ได้ก็มักจะเป็นผลในทางที่เป็นบวกก็คือทำให้หุ้นขึ้น
ค่ะ
ตรงข้ามนี้ถ้าผันผวนมากๆทำนายไม่ได้เดาไม่ได้ไม่รู้ข้างหน้านี่จะเกิดปฏิวัติไหมรัฐประหารไหมจลาจลประท้วง
อืม
อะไรต่างๆไหมเนี่ยก็เป็นผลเสียผลลบต่อตลาดหุ้นวิธีการดูการเมืองเนี่ยก็คือให้ดูกันอย่างนี้นะครับถ้าดูทิศทางว่าราบรื่นมีเสถียรภาพมีความมั่นคงแล้วก็มีความต่อเนื่องเป็นผลดีต่อตลาดหุ้นครับน้องตูมครับอย่างในช่วงตั้งแต่หลังการเลือกตั้งปี
ค่ะ อืมค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาถึงปัจจุบันเห็นไหมครับหุ้นขึ้นยาวเลย แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่มี เหตุการณ์วุ่นวายทางการเมืองหลายปีที่ผ่านมานี่ก็ไม่ไปไหนมาไหนติดลมแล้วก็ตกนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาจะตัดสินใจลงทุนในตลาดหุ้นเมื่อใดก็ตามยังไงเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ
ให้ดูภาวะปัจจัยเรื่องแวดล้อมทางปัจจัยเสี่ยงในการเมืองด้วยเพราะว่านักลงทุนต่างประเทศนักลงทุนประเภทสถาบันเขาดูเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งท่านผู้ชมก็ต้องดูเรื่องนี้ไว้เป็นอันดับต้นๆเช่นเดียวกันครับ
อ๋อต้องทำอย่างนี้สินะคะถึงจะรวยค่ะท่านผู้ชม